มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ
หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสี่ จัดกำลังพลลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนและกำลังพลในพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่อง เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนและกำลังพลในพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่อง โดยเยี่ยมให้กำลังใจพี่น้องประชาชนผู้พักพิงในศูนย์พักพิงชั่วคราว สนับสนุนน้ำดื่มให้แก่หน่วยทหารตามฐานต่างๆ ชุดรักษาความปลอดภัยที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในหมู่บ้าน และศูนย์พักพิง เพื่อดูแลประชาชนอย่างเพียงพอ จัดบริการตัดผมฟรี เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และเสริมสุขอนามัย จัดรถบรรทุกน้ำออกแจกจ่ายน้ำสะอาด เพื่อให้เพียงพอต่อการอุปโภค แก่ศูนย์พักพิงในจังหวัดสุรินทร์ พร้อมทั้งจัดชุดผสมเทียม ลงพื้นที่ให้บริการผสมเทียมโค แก่พี่น้องเกษตรกรชายแดน ระหว่างวันที่ หกถึงสิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผสมเทียมโค ยี่สิบเอ็ด ตัว และติดตามผลลูกโคที่เกิดใหม่แล้ว สิบแปด ตัว ครอบคลุมเกษตรกรได้รับประโยชน์กว่า ยี่สิบแปด ครอบครัว ณ ตำบลตะเคียน ตำบลด่าน ตำบลคูตัน ตำบลโคกตะเคียน อำเภอกาบเชิง ตำบลกระเทียม อำเภอสังขละ ตำบลตาเบา ตำบลโคกยาง ตำบลกังแอน ตำบลบ้านพลวง ตำบลบ้านไทร ตำบลหนองใหญ่ ตำบลกันตรวจระมวล อำเภอปราสาท และศูนย์พักพิงชั่วคราว จังหวัดสุรินทร์ ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสี่ ผมจ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงาม ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ
ขอบคุณหน่วยผสมเทียม นปคห้าสี่สุรินทร์ที่มาผสมวัวให้ผมขอบคุณครับ